Work from Home ช่วยลดการระบาดโควิด -19 ได้จริง แต่ทำให้ค่าใช้จ่ายหลายคนเพิ่มขึ้นครับสวนดุสิตโพลทำการสำรวจนะครับเรื่องของ Work from Home ประมาณ 1,000 กว่าคน มีผลสำรวจออกมาดังนี้ครับ เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ทำงานที่บ้านครับ ตอนนี้ประมาณ 42.72% รองลงมาคือแบบไฮบริดครับประมาณ 34.45% ส่วนที่เหลือก็คือไปที่ออฟฟิศนะครับไม่ได้ทำงานที่บ้าน ข้อดีที่ทุกคนเห็นตรงกัน 3 อันดับแรกของการทำงานที่บ้าน 1. ช่วยลดการแพร่ระบาดโควิด -19 2. ประหยัดค่าเดินทาง 3. ได้ช่วยและให้ความร่วมมือกับภาครัฐ แต่ในเรื่องของข้อเสียครับ 3 อันดับ 1. ฮะค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แน่นอนค่าไฟค่าน้ำอินเทอร์เน็ต 2. อุปกรณ์และเครื่องมือไม่ค่อยสะดวกเหมือนที่ทำงาน และ 3 ครับคือการสื่อสารและการติดต่อประสานงานทำได้ค่อนข้างล่าช้า และค่อนข้างยาก แล้วคุณล่ะครับทำงานที่บ้านมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างครับ